ครับผมเก้งจอนไทยบูมเมอแรงนะครับแล้วก็วันนี้เราจะมารีวิวบูมเมอแรงของคุณลูกค้านะครับ ชื่อคุณ K.Narumon นะครับ เขตสาทรกรุงเทพนะครับ ก็เลือกมินินะครับมินิบูมเมอแรงนะครับ เป็นไซส์เล็กนะครับ เดี๋ยวเรามา test กันดูนะครับ ว่าสามารถบินได้หรือเปล่านะครับ ก่อนจัดส่งให้คุณลูกค้านะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ บูมเมอแรงของคุณ K.Narumon นะครับ สามารถบินได้นะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะบินได้ดีทีเดียวนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ สภาพลมด้วยนะครับ แล้วก็การฝึกขว้างด้วยนะครับ เบื้องต้นนะครับ ผมจะสอนวิธีการขว้างที่ถูกต้องนะครับ หรือปาบูมเมอแรงที่ถูกต้องให้คุณ K.Narumon นะครับ ผม ใช้นิ้วโป้งนะครับ กับนิ้วชี้นะครับ คีบลักษณะนี้นะครับ ผม แล้วก็จับบูมเมอแรงนะอย่างนี้นะครับ แนวตั้งนะครับ ผม หันด้านสีนะครับ เข้าด้านตัวเราแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ลักษณะสะบัดให้มันหลวมๆอย่างนี้นะครับ ข้อมืออย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องใช้ ข้อศอกหรือหัวไหล่เพิ่มนะครับ เบื้องต้นลองปาเบาๆด้วยข้อมือก่อนนะครับ ให้เขาสะบัด ให้เกิดแรงหมุนนะครับ บูมเมอแรงเกิดแรงหมุนปุ๊บก็จะ พลิกตัวแล้ววนกลับมานะครับ ขว้างแนวตั้งนะครับจะอยู่ประมาณ เก้าสิบ องศาหรือ สี่สิบห้า องศาก็ได้นะครับ ลองเทสดูก่อนนะครับ ว่าเราถนัดแบบไหนนะครับ แต่ข้อห้ามเลยนะครับ อย่างเดียวที่ผมห้ามเลยอย่าขว้างบูมเมอแรงแนวนอนนะครับ ไม่ถูกต้องนะครับ อันนี้ผมย้ำนะครับ ได้บูมเมอแรงไปอย่าขว้างแนวนอนนะครับ เพราะการขว้างแนวนอนจะทำให้บูมเมอแรงบินสูงขึ้น แล้วก็ตกลงมาอาจจะโดนตัวเราแล้วก็อาจจะเจ็บได้นะครับ ผม ก็ ลองเทสดูนะครับ ใช้ข้อมือเป็นหลักย้ำอีกทีนะข้อมือนะครับ แล้วก็สะบัดให้เขามีแรงหมุนนะครับ เขาก็จะวิ่งไปข้างหน้าแล้วก็พลิกตัวกลับมาหาเรา ส่วนรับได้ไม่ได้นะครับ ต้องลองฝึกกันดูนะครับ อันนี้มันเป็นการฝึกของเรานะครับ เบื้องต้นนะครับ ถ้าบูมเมอแรงบินกลับมาได้ก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะครับ ผม ยังไงก็ขอให้เล่นบูมเมอแรงให้สนุกนะครับ ติดขัดอะไรนะครับ ติดต่อแอดมินนะครับ เดี๋ยวเราจะตอบคำถามให้นะครับ วิธีข้อสงสัยต่างๆให้นะครับ เล่นให้สนุกนะครับ จากจอห์นไทยบูมเมอแรง Goodtime ก็ก็ช็อปสนุกไม่รู้จบ ขอบคุณครับ